ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ก็ มาเจอเจ้าสามตัวอีกแล้วนะครับ เจ้าปะ เจ้ามดส้ม เจ้าลิซ่า เจ้าปะทองครับ เจ้าสามตัวนี้กำลังจะมีน้องครับ ไม่ใช่ น้องคือลูกนะครับ คือน้องคือ ลูกของแม่นะครับ แม่เขากำลังจะตั้งท้องนะครับ ตอนนี้ครับ หน้าแดงๆครับ เจ้าลิซ่า อู้เจ้ามดส้มหาวอีกแล้วครับ เจ้าสิงโตน้อยครับ เจ้าหน้าตุ๊กตาครับ ส่วนเจ้านี้ ไม่รู้ท่าอะไรนะครับ กินอย่างเดียว เล่นอย่างเดียว นี่ครับ จะเล่นแต่ขวดน้ำครับ น้องก็สี่เดือนกว่าแล้วครับ แม่เขาก็เริ่มนะครับ เริ่มเป็นสัตว์อีกครั้งครับ ทับได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ ต้องรอดูผลงานชุดที่สองครับว่า น้องๆจะสวยอีกไหมครับ น่าจะสวยกว่าชุดนี้นะครับ แต่ก็ใช้พ่อเดียวกันนะครับ แต่ชุดนี้สองตัวเมียนี่สวยกับตัวผู้นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เจ้าปะทองครับ แต่ต้องดูตอนขนเขาขึ้นเต็มที่นะครับ เจ้าปลาทองครับ ตอนนี้คือเขาผัดขนครับ หน้าเขาจะดูยาวหน่อยครับ ตัวผู้นี่ขนเขาจะฟูมากครับ พ่อเขาเท้าใหญ่นะครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับ ตัวเมียนี่ก็สมส่วนครับ เท้าก็สมส่วนกับตัวนะครับ นี่ครับ น้องยังอยู่ในวัยซนอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ชุดนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เกรดเลี้ยงเล่นนะครับ แต่ก็สวยกว่าชาวบ้านนะครับ แต่ว่าอีกแม่หนึ่งของเราก็จะจะคลอดครับ อีก สองสาม วันครับ ใครสนใจนี่รีบติดต่อเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สอง แปด นะครับ รีบติดต่อเลยนะครับ คนละแม่แต่ว่าพ่อเดียวกันนะครับ จะคลอดนะครับ ไม่วันไม่วันพรุ่งนี้ก็มะรืนนะครับ น้องก็จะทรงประมาณนี้ครับ แต่แม่ตัวที่จะคลอดจะขนฟูกว่านะครับ กว่าแม่นี้ครับ แม่นี้ขนจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ครับ แต่ว่าให้ลูกสวยนะครับ เพราะว่าพ่อพ่อสวยครับ พ่อเขาหล่อนะครับ แต่ตัว ตัวเมียที่จะคลอดเขามีสายแฟนซีนะครับ กับแบ็คแฮนด์นะครับเราต้องลุ้นว่าเขาจะมีแฟนซีกี่ตัวสีส้มกี่ตัวนะแล้วจะมีแบ็คแฮนด์โผล่ไหมครับเพราะนานๆทีจะมีแบ็คแฮนด์โผล่มาสักตัวสองตัวเนี่ยครับ จากแม่ตัวนี้แล้วครับ เอาละครับน้องโซนก็เอาละครับ นี่ครับ น้องเริ่มก้าวร้าวกันแล้วครับ เจ้ามดส้มเห็นตัวเล็กแค่นี้นะครับใครมาทำเขาก็ไม่ยอมนะครับ น้องสู้ครับสู้ตายนะครับเจ้ามดส้มนะครับ เล่นไปเล่นมากลายเป็นเอาจริงนะครับ ที่จริงสองตัวนี้ก็เป็นคู่ปรับกันนะครับ เจ้ามดส้มนี่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะครับแต่ว่าพอโดนแกล้งครับสองตัวนี้ก็ชอบแกล้งเขานะครับ น้องเขาก็ ไม่กลัวเหมือนกันนะครับ สู้ติดหลังฝานะครับ แต่น้องตัวนี้ตัวเล็กสุดน้ำหนัก น้ำหนักน่าจะน้อยสุดนะครับ มันดูเฉยๆจะเท่ากับ จะเท่ากันนะครับเจ้าลิซ่ากับเจ้ามดส้มนะครับแต่ว่าเจ้าลิซ่าจะแน่นกว่านะครับแต่ขนเขาจะฟูน้อยแต่เจ้ามดส้มนี่ ตัวเล็กแต่ขนฟูกว่าแค่นั้นเองครับก็เลยดูเท่ากันนะครับ สวยคนละแบบครับถ้าให้ผมเรียกนี่ผมไม่รู้จะเรียกตัวไหนนะครับ เพราะสวยคนละแบบคนละมุมนะครับ ตัวนี้คือเขาจะคล้ายๆเขาจะมีมิติครับ ตรงไหนขนสั้นตรงไหนขนยาวครับก็จะเหมือนสิงโตหน่อยหน้าก็จะขนสั้นแผงคอก็จะยาวแต่เจ้ามดส้มนี่ครับ จะยาวไปทุกส่วนนะครับก็เลยไม่รู้ มุมองศาครับคือยาวไปหมดครับเหมือนตุ๊กตาครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ฟูพ่องแน่ครับแต่ว่าจมูกเขาแหละ ลุ้นครับจมูกเขานี่ครับเวลาขนขึ้นน่ะขนเขาจมูกเขาจะสั้นลงหรือเปล่าครับ แต่สีนี่สวยทุกตัวนะครับ สีเข้มสีเข้ม ตัวนั้นสีจืดหน่อยนะครับจะเป็นส้มอ่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะหวีขนให้ทุกตัวนะครับถ้าไม่หวีนี่เป็นสังกะตังนะครับ ยิ่งฝนตกครับจะมีละอองฝนนะครับโปรยเข้ามานะเห็นไหม บ้านผมจะเนี่ยครับขนาดผมมุงสแลมต้นไม้นะครับอยู่ใต้ถุนบ้านนะครับก็จะมีฝนนะละอองครับ ปลิวเข้ามานะครับ ตัวผู้จะโตกว่าพรรคพวกครับตัวเมียจะตัวเล็กนะครับ แต่บางที่ก็จะเท่ากันนะครับแต่โดยส่วนมากตัวผู้จะโตไวกว่าตัวเมียนะครับ เห็นน้องดูสูงไปหน่อยนี่คือขนท้องเขา เขาไม่มีนะครับต้องรอขนขนท้องเขาลงมาก่อนนะครับเพราะตอนนี้คือเขาพัดผัดขนนะครับ ขนเขาก็เลยหล่นไปหมดครับขนท้องครับ เนี่ยครับให้น้องกินน้ำแบบนี้ดีนะครับขนขนคอเขาจะได้ไม่เปียกนะครับแล้วก็เป็นสังกะตังนะครับ เคยให้น้องเขากินน้ำขันทีครับ เลี้ยง นานแล้วต้นๆนะครับประมาณสัก เจ็ดแปดปีที่แล้วครับเพิ่งเริ่มเลี้ยงครับให้น้องกินน้ำขันนะครับแผงคอน้องเปียกนะครับแล้วนานๆก็จะเป็นสังกะตังนะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องฝึกอะไรเขามากครับคือเขาอยู่กับแม่เขาตอนเล็กๆครับเราก็ใส่ ใส่ให้แม่เขากินเขาเห็นแม่เขากินเขาก็เลยกินตามแม่ครับมันก็เลยเป็นเรื่องปกติที่เราไม่ต้องไปฝึกอะไรมากมายนะครับ กับอาหารอีกครับผมก็ไม่เคยนะที่ จะทำอาหารเปียกอะไรให้เขากินนะครับคือเวลาเขาใกล้ครบเดือนเงี้ยครับผมก็จะให้อาหารเม็ดให้ค่อยเขากินกับแม่เขาเลยครับถ้าเขากินอาหารเม็ดไม่ได้เขาก็จะดูดนมครับพอฟันเขาจะขึ้นตรงนี้ครับสักเดือนหนึ่งครับเขาก็จะ ฟันเขาครับมันก็จะมันเคี้ยวครับเขาก็จะไปแทะนั่นแทะนี่แทะอาหารครับแล้วเขาก็จะกินเองครับคือเราไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากเวลาเขาทำอะไรครับคือให้เขาอยู่กับแม่ เขาก็จะเลียนแบบแม่เขาครับ ไม่ต้องอะไรมากครับหมาปอมนะครับ ดูเขามากก็เดี๋ยวมีปัญหาครับคือ เลี้ยงเลี้ยงปล่อยปล่อยอะไรเขาบ้างครับไม่ต้องไป อุ้มอะไรเขาเยอะนะครับเดี๋ยวตามใจเขาเยอะเขาจะเสียนิสัยนะครับ ขนาดผมเลี้ยงสามตัวเล็กๆพวกนี้ครับ ไม่ค่อยตามใจก็ยังเสียนิสัยนะครับ เอาแต่ใจนะครับพวกนี้ครับ มันคิดว่ามันเป็นจ่าฝูงนะครับเราเป็นผู้ตามนะครับคือในหนึ่งฝูงมันจะจัดลำดับตำแหน่งกันไว้เลยนะครับ เราต้องทำตัวให้เป็นจ่าฝูงนะครับทำให้เขาได้เชื่อฟังนะครับคือการเลี้ยงหมาเราต้องให้เขาเป็นผู้ตามนะครับ เราต้องเป็นจ่าฝูงนะครับ นี่ครับน้องตัวนี้ก็เหมือนสิงโตเขามีมิติครับ คือขนขนหัวเขาสั้นแผงคอรอบเขาจะยาวนะครับขนหัวข้างบนเขาก็จะยาวนะครับเขาจะเหมือนสิงโตครับ ตัวตัวนั้นจะยาวไปหมดนะครับ อีกหน่อยก็จะ ไม่ค่อยเห็นตาครับจะฟูไปหมดนะครับฟูฟ่องนะครับ จะไม่มีลดหลั่งสั้นยาวนะครับ ตัวผู้นี้ก็จะเป็นสิงโตนะครับไม่รู้จะเป็นสิงโตหรือจิ้งจอกดีครับตอนนี้ครับ ยังตัดสินใจอะไรไม่ถูกนะครับ บางคนประกาศอยากได้น้อง หน้าสั้นหน้าหมี ขนฟูเงี้ยครับป๋าตัว มันต้อง เยอะครับ แต่อยากจะได้ถูกๆพวกนี้ครับมันไม่มีหรอกครับถูกๆครับมันแปลงร่างแน่นอนครับ สีน้องก็จะประมาณในกล้องนี้จะก็จะเข้มไปหน่อยครับนิดนึงครับ ตัวจริงจะจืดนิดนึง เห็นครับทุกตัวจะหางพาดหลังครับตามเขานะครับ ตามสายพันธุ์เขาหางจะพาดหลัง พวกนี้เขาจะมาจากสปิตนะครับ คือสายพันธุ์เริ่มต้นเขานะครับ แล้วเจ้า ตัวจะโตเหมือนสุนัขบ้านครับ แล้วเขาพัฒนาให้ย่อส่วนลงครับ น่าจะเป็นสายเลือดชิดนะครับ มันเลย แคะแกนลงนะครับ ก็เป็นอย่างในปัจจุบันนะครับ ก็สวยดีนะครับ นี่ครับน้องก็จะเดี๋ยวนอนเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวนอนเดี๋ยวเล่นตรงนี้ครับบางกลางวันก็นอนครับร้อนหน่อยก็เปิดพัดลมให้เขาหน่อย ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมเลี้ยงธรรมชาติครับเขาก็เลยไม่เหมือนอยู่ในห้องแอร์นะครับเขาอยู่ได้ตลอดนะครับ ที่เขาบอกว่าเกิดอาการช็อก หรือขาดน้ำตาลพวกนี้ให้กินน้ำหวานนะครับคือเขาน่าจะเลี้ยงในห้องแอร์ครับ เอาอีกแล้วครับตอนนี้ครับ ตอนนี้คือเจ้าลิซ่านะครับ กับเจ้าปลาทอง น้องจะหูกขังกรงนะครับตอนกลางวันนะครับแต่ตอนเย็นจะปล่อยนะครับให้วิ่งนะครับตามอิสระนะครับ คือเราต้อง ให้เขาอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับเหมือนกับกฎกติกาครับ ตอนกลางวันต้องอยู่กรงจะได้วิ่งเล่นก็ตอนเย็น พอถึงเวลาปล่อยเขาก็จะเห่ากันนะครับเขาเขารู้เวลาว่าเขาจะได้เล่นแล้วครับ เราไม่ต้องไป ห่วงไปห่วงอะไรเขามากครับเดี๋ยวเขาปล่อยเดี๋ยวก็ขังเดี๋ยวก็ปล่อยขังครับคือมันเราต้องทำเป็นเวลานะครับ ต้องทำเป็นนิสัยนะครับ เจ้าลิซ่าครับตัวนี้ครับ ลิซ่าจะคางออกดำหน่อยรอบปากจะคำดำหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วจะไม่เห็นสีดำนะครับ ผมก็ชอบนะเจ้าลิซ่านะครับเขาดูหนาดีนะครับ สามมุมสามแบบสามสไตล์ครับ เรียกไม่ถูกนะครับ ครับวันนี้ก็ นิมิตไลฟ์สไตล์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ